สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับผมพ่อครับเชฟนายอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้น กินกับ ย่างหน้ากากหมูก็มีพี่น้อง แล้วก็ตำซั่วข้าวปุ้นนี่ก็ใส่กุ้งสดน้ำ กินกับผักสลัดกรอบเกาหลีพี่น้องงามๆเลย สลัดกรอบแล้วก็มีผักกาดหินน้ำพี่น้อง มาเด้อครับ เอฟ ซี สมองสุบอล กินน้ำกันเด้อครับ กินแล้วก็ ลงเล่นน้ำพี่น้อง กินน้ำบรรยากาศ อากาศร้อนครับพี่น้อง อากาศดีว่ะพี่น้อง อากาศเย็น โอ้ลมมาไวๆละ นั่งแช่น้ำเย็นดีพี่น้อง มีปิงมาดูล่ะ แซ่บพี่น้อง กับข้าวเที่ยงนึง บ่ายโมงไปแล้ว บ่ายโมงอย่าบ่ายสองเลย หน้ากากหมู ดังบีมันพี่น้อง แซ่บ ดังบีมัน ปลาซิวหลายๆเด้อพี่น้อง ปลาซิวเป็นตัวทำนิ้วโป้ เมื่อหลังมาสอนไป เกาะอยู่ โอ้ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เลยพี่น้อง กิน โอ้ เกือบเบิดพี่น้อง เอาละครับพี่น้องคลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่นะครับผมคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผมสิเป็นเมนูอหย่างหรือว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดก็รอติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเชฟในผ้าชิมผ้าลุยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ